สวัสดีค่ะทุกคนเอค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Amy Lifestyle ในนิวซีแลนด์นะคะ เพื่อนสบายดีกันนะคะ เป็นไงบ้างคะจากคลิปที่แล้วที่เอได้ทำเกี่ยวกับข่าวประกาศรับสมัครงานไปทำงานที่ต่างประเทศโดยกรมการจัดหางานกระทรวงแรงงานเป็นผู้ประกาศรับสมัครนะคะ ซึ่งก็มีหลาย ๆตำแหน่งด้วยกันนะคะ แล้วก็มีหลาย ๆ ประเทศด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นประเทศเกาหลีใต้ ญี่ปุ่น สิงคโปร์นะคะ และมีตำแหน่งไหนบ้างที่เพื่อนๆนะคะ พอที่จะสมัครกันได้บ้างคะสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ ที่กองการจัดหางานแต่ละจังหวัดเลยค่ะ และในวันนี้ไทยเอก็มีข้อมูลอีกข้อมูลหนึ่งที่เพื่อนๆควรที่จะทราบก่อนที่จะหางานและไปทำงานต่างประเทศกับกรมการจัดหางานนะคะ เพราะว่าก็อาจจะมีบุคคลที่ประสงค์ไม่ดีนะคะ ประสงค์ร้ายกับเราอาจจะหลอกลวงเราไปทำงานนะคะ วิธีนี้นะคะเป็นวิธีที่เพื่อนๆทราบไว้แล้วเพื่อนจะไม่ถูกหลอกแน่นอนค่ะ วิธีการไปทำงานต่างประเทศอย่างถูกต้องโดยกรมการจัดหางานทั้ง ห้า วิธีนี้นะคะ เอจะมาแนะนำเพื่อนๆได้ฟังกันค่ะ วิธีแรกนะคะ บริษัทจัดหางานนะคะ เป็นผู้จัดส่งคนงานไปนะคะ แต่บริษัทจัดหางานเหล่านี้นะคะ จะต้องได้รับการอนุญาตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนที่จะมีการจัดหาพนักงานส่งไปนะคะ คือบริษัทที่จัดส่งคนงานไปทำงานต่างประเทศได้นะคะ จะต้องเป็นบริษัทจัดหางานที่ได้รับการอนุญาตจากกรมการจัดหางานเรียบร้อยแล้วเท่านั้นนะคะ และก่อนที่จะเดินทางไปนะคะ คนหางานนะคะ จะต้องได้รับการอบรมจากกรมการจัดหางานณศูนย์อบรมคนหางานก่อนไปทำงานต่างประเทศเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่กองบริหารแรงงานไทยไปทำงานต่างประเทศ หรือณศูนย์อบรมคนหางานก่อนไปทำงานต่างประเทศทั้ง สิบเอ็ด จังหวัดค่ะ มีจังหวัดเชียงราย ลำปาง สุโขทัย นครสวรรค์ สกลนคร อุดรธานี ขอนแก่น นครราชสีมา อุบลราชธานี สงขลา และสุราษฎร์ธานีค่ะ แบบแรกนี้นะคะ ถ้าเราจะเดินทางไปทำงานกับบริษัทจัดส่งคนงานไปทำงานต่างประเทศเนี่ยคะ จะต้องเป็นบริษัทที่ได้รับการอนุญาตเรียบร้อยแล้วจากกรมการจัดหางานนะคะ เพื่อนต้องเช็คก่อนนะคะว่าบริษัทนี้นะคะเขามีใบอนุญาตอะไรเรียบร้อยแล้วหรือเปล่าก่อนที่เราจะติดต่อไปทำงานกับบริษัทนั้น ก่อนที่เราจะตกลงเซ็นเอกสารหรือจ่ายเงินกับบริษัทนั้นนะคะ และก่อนที่จะเดินทางไปนะคะเพื่อนก็จะต้องมีการได้ไปอบรมนะคะ ที่ศูนย์อบรมคนไปทำงานต่างประเทศก่อนที่จะเดินทางไปด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ วิธีนี้เป็นวิธีแรกที่เพื่อนๆจะต้องเช็คตรวจสอบให้ดีก่อนที่เราจะเชื่อว่าบริษัทนั้นเขาจะส่งเราไปทำงานต่างประเทศได้แน่นอนค่ะ ต่อมาค่ะเรามาดูวิธีที่สองกันเลยค่ะ วิธีที่สองนะคะ ไปกับกรมการจัดหางานจัดส่งไปนะคะ คือผู้ที่ประสงค์จะไปทำงานต่างประเทศนะคะ จะสามารถลงทะเบียนสมัครงานได้นะคะ เพื่อให้กรมการจัดหางานจัดส่งไปทำงานต่างประเทศได้ที่กรมการจัดหางานสำนักงานจัดหางาน กรุงเทพมหานครพื้นที่หนึ่งถึงพื้นที่สิบนะคะ หรือที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดทุกจังหวัดค่ะ แบบนี้นะคะเป็นการไปกับกรมการจัดหางานโดยตรงเลยนะคะ คือเราสนใจที่จะไปทำงานต่างประเทศนะคะ เราสามารถไปลงทะเบียนเพื่อที่จะ ต้องการ เพื่อที่จะยื่นความจำนงว่าเราต้องการที่จะหางานไปทำงานต่างประเทศ แล้วก็ถ้ามีตำแหน่งงานนะคะ เราก็จะได้งานโดยที่ทางกรมการจัดหางานเนี่ยเขาจะ แนะนำงานนี้ให้เราแล้วก็จะส่งเราไปทำงานต่างประเทศนะคะ เพื่อนๆสามารถลงทะเบียนได้ตามสำนักงานจัดหางานแต่ในแต่ละจังหวัดที่เพื่อนๆอยู่ได้เลยค่ะ แบบที่สามนะคะ เรามาดูแบบที่สามกันเลยนะคะ แบบที่สามนะคะ เดินทางด้วยตนเองค่ะ คือผู้ที่จะเดินทางไปทำงานต่างประเทศนะคะ ได้ติดต่อนายจ้างเพื่อไปทำงานต่างประเทศเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งก่อนเดินทางนะคะ เพื่อนๆจะต้อง แจ้งการเดินทางด้วยตนเองที่กรมการจัดหางานสำนักงานจัดหางานกรุงเทพมหานครพื้นที่หนึ่ง ถึงพื้นที่สิบหรือที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดทุกจังหวัดค่ะ และแบบนี้นะคะเป็นการเดินทางไปด้วยตนเองค่ะ ถ้าเราได้นายจ้างเรียบร้อยแล้วนะคะ เราหางานด้วยตนเองนะคะ และเรากำลังที่จะเดินทางไปทำงานแล้วนะคะ เพื่อนๆจะต้องแจ้งกับ สำนักงานกรมการจัดหางานพื้นที่ที่เราอยู่ใกล้เคียงนะคะ พื้นที่จังหวัดที่เราอยู่ใกล้เคียงนะคะว่าเราจะเดินทางไปทำงานต่างประเทศนะคะ เขาก็จะได้ทราบว่าเรากำลังที่จะ ไปทำงานต่างประเทศกำลังที่จะออกไปนอกประเทศค่ะ แบบที่สี่ค่ะ เรามาดูแบบที่สี่กันนะคะ แบบที่สี่นะคะเป็นการเดินทางไปกับนายจ้างในประเทศไทยพาลูกจ้างของตัวเองไปทำงานในต่างประเทศนะคะ แล้วก็แบบที่ห้านะคะนายจ้างในประเทศไทยนะคะ ส่งลูกจ้างของตนเองไปฝึกงานในต่างประเทศค่ะ ทั้งสองกรณีนี้นะคะ บริษัทที่ตั้งอยู่ในประเทศไทยนะคะ ต้องการพาลูกจ้างไปทำงาน ในต่างประเทศนะคะ อาจจะเป็นบริษัทของตนเองนะคะ หรือส่งไปฝึกงานในต่างประเทศนะคะ ซึ่งก่อนที่นายจ้างจะพา พนักงานไปทำงานที่ต่างประเทศ หรือส่งไปฝึกงานต่างประเทศก็จะต้อง แจ้งการเดินทางต่อกรมการจัดหางาน สำนักงานจัดหางานกรุงเทพมหานครพื้นที่หนึ่งถึงพื้นที่สิบหรือที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดก่อนนะคะ จึงจะสามารถเดินทางไปทำงานได้นะคะ แบบที่สี่กับแบบที่ห้านี้ค่ะคือเดินทางไปกับนายจ้างของเราที่มีบริษัทอยู่ที่ประเทศไทยนะคะ ทั้งเป็นแบบที่นายจ้างหางานให้พนักงานไปทำงานที่ต่างประเทศนะคะ หรือเป็นแบบที่ให้พนักงานเดินทางไปฝึกงานที่ต่างประเทศนะคะ แล้วก็กลับมาทำงานที่บริษัทที่ประเทศไทยเหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าการที่จะเดินทางไปนะคะนายจ้างก็จะต้องแจ้งให้กับ สำนักงานกองการจัดหางานแต่ละพื้นที่ในจังหวัดนั้นนะคะ ทราบก่อน ที่จะเดินทางไปด้วยนะคะ คือเป็นกฎที่ที่สำคัญสำคัญเลยสำหรับการเดินทางไปทำงานต่างประเทศต้องแจ้งนะคะ ทุกคนก็จะต้องแจ้งให้สำนักงานจัดหางานนี้ทราบก่อนนะคะ ทั้งห้าวิธีการเดินทางไปทำงานต่างประเทศอย่างถูกต้องนะคะ โดยเว็บไซต์กรมการจัดหางานนี้นะคะ แนะนำสำหรับ บุคคลที่กำลังที่จะหางานไปทำงานต่างประเทศ และได้งานไปกับสำนักงานกรมการจัดหางานกระทรวงแรงงานนะคะ ก็เป็นวิธีการที่ให้เพื่อนได้ทราบไว้ก่อนนะคะ ว่ามีวิธีไหนบ้างที่เราจะสามารถเดินทางไปได้นะคะ โดยนะคะเว็บไซต์ที่กรมการจัดหางานเขาแนะนำงานให้นะคะ เพื่อป้องกันการถูกหลอกลวงจากบริษัทอื่นๆที่ประสงค์ไม่ดีกับเรานะคะ อาจจะไม่ได้เป็นบริษัทที่ได้รับการอนุญาตจากสำนักงานกองการจัดหางานนี้เลย แล้วก็หลอกเพื่อนๆไปหลอกเอาเงินไปหลายแสนนะคะ เพราะเพื่อนๆก็ไม่ทราบว่าบริษัทนั้นนะคะ เป็นบริษัทไหนอะไรยังไงนะคะ ก็อยากจะให้เพื่อนๆนะคะเช็คข้อมูลดีๆก่อน แล้วก็หาข้อมูลจากกรมการจัดหางานจากเว็บไซต์นะคะ เขามีแนะนำไว้เยอะมากๆเลยนะคะ เพื่อป้องกันนะคะ ไม่ให้เพื่อนถูกหลอกได้นะคะ ข้อมูลในวันนี้นะคะก็เป็นอีกข้อมูลหนึ่งนะคะที่เอนำมาฝากเพื่อนทุกคนนะคะ เพื่อที่จะป้องกันการถูกหลอกลวงนะคะสำหรับคนที่ไปหางานกับกรมการจัดหางานกระทรวงแรงงานนะคะ เพราะว่าก็อาจจะมีบุคคลที่ไม่ดีนะคะ คิดไม่ดีกับเรานะคะ หลอกเราก็ได้นะคะ เอหวังว่าข้อมูลในวันนี้นะคะ จะเป็นอีกวิธีหนึ่งที่แนะนำเพื่อนๆนะคะ ได้งานกันอย่างถูกต้องนะคะ ไม่ถูกหลอกนะคะ ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้นะคะ เอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดติดตามให้เอด้วยนะคะ และกลับพบกับเอใหม่ในคลิปหน้าค่ะ วันนี้ลาไปก่อนเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ